อภิปรายงบปี 67 อภิปรายงบปี 67 ปรากฏว่าดิจิตอลวอลเล็ตจะต้องมีการแจกปลายปี ปลายปีไหนปี 67 ปรากฏว่าแจกไหมไม่ได้แจก หลังจากนั้นเขยื่อนไปเท่าไหร่เขยื่อนไปบอกว่ามกราจะได้แจก ปรากฏว่าได้แจกไหมไม่ได้แจก จากนั้นปุ๊บประชุมแล้ว แล้วนายกรัฐมนตรีบอกว่ามีนาคมจะได้แจก ปรากฏผ่านไปมีนาคม ปรากฏไม่ได้แจก จากนั้นนายกรัฐมนตรีพร้อมกับรัฐมนตรีคลังคนเก่า ซึ่งก็คือนายกรัฐมนตรีนั่นแหละ บอกว่าเมษาจะได้แจก ขณะเดียวกันรัฐมนตรีคนเก่า คนเก่าคือนายกรัฐมนตรีนั่นแหละ บอกว่าปลายเมษาจะได้แจก หลังจากนั้นมีการประชุมกัน จุลพันธ์ออกมาพูด ปรากฏว่าตอนนี้พูดจนไม่มีใครเชื่อตัวเองแล้ว ขนาดกลับไปบ้านเมียยังถามเลยว่าดิจิตอลวอลเล็ตเมื่อไหร่จะได้แจก ทำไมล่ะเมียมันเป็นสสเหมือนกัน เมียจุลพันธ์เป็นสสเชียงราย สรุปในที่สุดแล้วเมษาก็ไม่ได้แจก จากนั้นปุ๊บกำลังประชุมกันอยู่ และกำลังสอบถาม ด้านกฎหมายและกฤษฎีกา แล้วปรากฏว่ากฤษฎีกาตอบมาแล้ว จากนั้นปุ๊บกฤษฎีกาบอกว่า ปรากฏว่าก็แจกไม่ได้ ยังไม่ได้แจก ขณะเดียวกันถามอีกถามใครถามผู้รู้ถามกูถามไปหมด ถามไปหมด ถามไปหมด ปรากฏว่าแจกได้ไหมไม่ได้แจก เพราะว่าสรุปแล้วก็คือว่ามันจะไปได้แจกได้ยังไงในเมื่อมันหนึ่งไม่มีเงินสองไม่มีเงินสามไม่มีเงิน จากนั้นปุ๊บจัดงบประมาณปี 68งบประมาณปี 68 จัดใหม่กำลังจะอภิปราย งบยังไม่ออกจากสภานะ แต่งบปี 68 ที่กำลังอภิปรายในสภานี้จะต้องเป็นงบประมาณที่มาจากภาษีประชาชนเมื่อจัดเก็บเมื่อตอนมีนาคมของปี 2567 เพราะฉะนั้นงบนี้จะใช้หลังเดือนตุลาคมของปี 2568 มันจะเริ่มต้นการใช้ปีงบประมาณ จากนั้นปุ๊บงบปีนี้ก็จะต้องถ้าเกิดจะแจกดิจิทัลวอลเล็ตต้องแจกประมาณสักพฤศจิกาหรือธันวาปี 2567 นี้ แจกปลายปีนี้คำถามก็คือว่าก็ขนาดงบปี 67 พลเอกประยุทธ์มีการจัดเก็บรายได้ไว้ ตั้งแต่มีนาคมของปี 2567 ตั้งแต่มีนาคม จัดเก็บรายได้ทิ้งไว้ เธอเข้าใจไหมคือรัฐบาลเนี่ยตั้งรัฐบาลกันได้ ตั้งแต่ปลายปีจนกระทั่งมาเป็นรัฐบาลตอนประมาณปลายปีที่แล้ว แล้วปีนี้ปี 67